มื่อนี้จะเอาหมอลำเป็นเสา เฮ้ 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 เอาโยกสวยๆนะจ๊ะสาวๆ เอ้ย คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาเสื้อดำมาปั่นก็ไม่หายการจริงมันคันอยู่ข้างในคันหูที่ไรละก็ลุงทุกที อาบน้ำสะหัวน้ำของเขาหนูก็เอาสะไฟปั่นอย่างนี้ ปั่นจนแห้งมันก็ยังคันอยู่ดี จะหลับจะนามาจีจ้าเลือทีคันหูฉันทีคัน คันฉันนะ อย่า คันไม่รู้เป็นอะไร เอาผู้ชายมาปั่นก็ไม่หายการที่มันคันอยู่ข้างในคันหูที่ไรละก็ลุงทุกที พี่จ้าหาผัวให้หนูหน่อยไม่งั้นก็คอยละเก่าอยู่ตรงนี้ ตอนเด็กๆไม่เห็นสักคันสักที พอเริ่มเป็นสาวได้จะปีสองปีหูงอเลย การคันคันนะ อย่า โอ้ยเนาะ เอาหนันมาแงกับภาษาเด้อไม่รู้เป็นอะไร เอานิ้วมาปั่นก็ไม่หายการชิ่งมันคันอยู่ข้างในคันหูที่ไรละก็ลุงทุกที หากใครรักษาให้ได้จะเอาท่าไหนจะเด้าให้ทันที จะนั่งจะยืนก็ขอให้เป็นท่าดี ลองให้ฉีดยาสัก5-6 ทีให้ยาเขาดีหูนี้คงหายคัน พี่จ้าซื้อขี้มาให้หนูหน่อยไม่งั้นก็คอยละเก่าอยู่ท่าเนี่ย ตอนเด็กๆไม่เห็นสักคันสักที พอเริ่มเป็นสาวได้สักปีสองปีหูก็เริ่มไม่เอาตาคันคัน อ๋อ อย่า ให้ข้างโดนๆแน่เด้ออาจารย์นักดนตรี ปาด สักจักเทียบ่นี่
เดี๋ยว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 
เอามาแต่ใส่นี่
เดี๋ยว
ฮะ
เทคนิคการคันนี่มันมีคันหลายวิธี
เตะ ขั้น
ครับ
แบบได้แน่ละไอ้
เทคนิคการคันมีคันหลายวิธี
คันหลายวิธี
ทำเป็นตัวอย่างให้พี่น้องได้ดูกัน
เหตุเป็นตัวอย่างให้ผู้สาวดูเบิง
เอาจังสิเอาจังสิ อันนั้นนะขั้นแบบฝรั่งเขาสิขั้นยังไงยี่ล่ะ
ขั้นแบบฝรั่ง
คันเอาสำลีผัดผมโหเนี่ย
ผู้ใดได้ผัวฝรั่งค่ะมือสูงๆแน่ โอเคใช่ไหม
ถ้าบลาค่อยโล้นนั่นยกสูงสูงหน่อยไหม สุดยอด
ขั้นแบบฝรั่งขั้นแบบนี้
คันยังไง
อ๋อ อ๋อ ไอ้ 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 อังสิสาวๆเด็กผัวฝรั่ง
ถ้าขั้นแบบญี่ปุ่นขั้นแบบญี่ปุ่น
อ๋อ ไอ้อะอ๋อใช่ไอ้อะ สาวสนเด็กผัวหลายคน
เดี๋ยว
ให้สาวๆค่ายแห่งเบิง
ขั้นแบบ เอาสิ อันใกล้บ้านเฮาใกล้บ้านเฮา ขั้นแบบอีสานขั้นแบบเมืองเล่าเฮานี่ไหมอีสานบ้านเฮานี่ไหมขั้นแบบอีสานบ้านเฮา
ฮะ เต เดี๋ยวสอบไปนะฮะเดี๋ยวผัวเล่าฮะเดี๋ยวผัวทางศรีสะเกษ
เดี๋ยวเมือง ไอ้สิทำทางแง่เด้อ ท่านแบบอีสานบ้านเฮา
อ๋อ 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 เออ เออ เออเออ เออ เออ ขั้นนะ โอ้ยหนอกเดียงดอก
กระเทยเอ้ยมาเอาไปเสียให้จังบาทมั้ง
อย่าเว้าของมักที่นี่ อย่าเว้าอย่าเว้า
อ่อนนัว ขอบคุณหลายๆ
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาผู้ชายมาปั่นก็ไม่หายการจริงมันคันอยู่ข้างในคันหูที่ไรละคนลุกทุกที หากใครรักษาให้ได้จะเอาท่าไหนจะทำให้ทันที จะนั่งจะยืนก็ขอให้เป็นท่าดี ลองให้ฉีดยาสัก5-6 ทีให้ยาเขาดีให้หนูคงหายคัน ขอบคุณค่ะสดเสื้อจังหนึ่งครั้งนะคะให้ตัวเองนะคะ